สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับพวกเรา Nut Card Channel
Channel
พอไม่ต้องดังขนาดนั้นก็ได้
อ๋อโทษ
มันรบกวนคนอื่น
ไม่มีคนอื่นช่างมันเถอะ
โอเค วันนี้เรามาทำอะไร เนี่ยผมเห็นมีของใหม่ด้วย
เฮ้ย ว้าว
เฮ้ยอะไร
มันคืออะไรครับเนี่ย
เขาบอกว่าเป็น V Starter ใหม่ที่จะออกมาในเร็วๆนี้คือ Starter ที่ชื่อว่าเปลี่ยนถ่าน
เปลี่ยนผ่านครับผมโอ้โหเปลี่ยนผ่านเฉย
โอ้ โอเค ก็เป็น starter ใหม่เนาะที่บอกว่าข้างในนี่สุดยอดมากเพราะมีตัวที่แบบไม่เคยออกมาในบล็อกไหนมาก่อนเลย
เช่นไคลิกี้เป็นต้น
เช่น ไคลิกี้อ่ะมันมีอยู่แล้วแหละ
<laughs>
<laughs> แต่อย่างเช่นตัว V Star อื่นเนี่ยมันไม่เคยออกมาใน starter ไหนมาก่อนเอ้ยใน
ชุดไหนมาก่อนเลย
บล็อกไหนมาก่อนเลย
อ่า
และแต่ละตัวที่ออกมาคือแบบเก่งๆทั้งนั้น
มีอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น ซาเชียน V Star แล้วกันที่ตีได้ถึง340
เฮ้ยจริงเหรอทำไมตีแรงจังไง
ตีแล้วตัวเองเจ็บด้วยป่ะ
อ่าใช่
ใช่เห็นไหมเงื่อนไขนิดเดียวแค่เจ็บ30แต่ตีได้ถึง340
อุ้ยต้องเก่งมากแน่ๆเลย
โคตรแรง แล้วก็รีเฟีย V Star ที่ ทำหน้าที่ที่มีความสามารถที่ดึงโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามมาได้
อ๋อก็ประมาณนี้
ก็เขาบอกว่าในกล่องนี้มี pattern มากกว่า500กว่าแบบ ซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่า
yes
และที่โชว์คือ เห็นว่ามีแค่8ตัวใช่ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามาดูเรามาเปิดกันเลยดีกว่าว่า ไอ้ที่เราเปิดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดกี่แบบ เพราะว่ามันมีมากกว่า8มากกว่าที่อยู่ในหน้ากล่องอยู่แล้วผมคิดอย่างนั้น
เห็น งั้นเราจะมาเปิดจนกว่าจะครบทุกแบบเลยแล้วกัน
ทุกแบบเลยเหรอ
ใช่
แบบ500แบบที่เขาว่ากันนะ
ไม่ไม่ไม่แค่ V Star กับ V Max อย่างเดียวพอ
อ๋อโอเคแต่ไม่อยากได้คาริกี้เลย
เฮ้ยอยากได้อยากได้
อยากได้เหรอโอเคมาเปิดกันเลยนะ
อืม ครับผม
เอากล่องนี้เลยแล้วกัน
ของนี้เลยของนี้เลย
จับบ่อยมันต้องมีอะไรได้ มีเห็นไหม นี่ก็ประมาณโคตรสวยเขาไม่มีธาตุแบบกล่องก่อนๆแล้วนะเขาบอกว่า
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
อะไรเขาบอกว่าอะไรนะ หยิบก่อน มี VMAX หรือ V-Star อย่างน้อย1ใบ
เฮ้ยจริง
แสดงว่ามีทุกกล่อง
สบายเลยดิ
โอ้โหแบบไม่ต้องสุ่มแบบกล่องก่อนแล้วนี่ใช่ป่ะ
เออก็สุ่มอยู่ดีอะแต่ว่าสุ่มแล้วได้ชัวร์
แต่แค่สุ่มตัวป่ะ
อืมเอ้ยทำไมมันไม่มีปริ้นอะไรแล้วอ่ะ
แต่ ไม่มีเหรอ
เออ
ปกติมีเหรอไม่ได้สังเกต
เอาไม่มีถูกป่ะ
<laughs> อะไรของคุณครับเนี่ย อ่ะมาเริ่มกล่องแรกกันเลยดีกว่าอยู่ไหน ปุ๊บ แล้ว ที่สำคัญคือ starter นี้เขามีอีเวนต์ด้วยเขามีอีเวนต์อะไรกันครับที่ คุณก๊อต
อ๋อ Starter Deck Fight Starter Deck อะไรนะลืม
เกงก้าปะทะอะไรนะเกงก้า
อินเทเลียนอ๋อ
อุ้ย ไฟฟ้าอย่างนี้
ต้องเป็นเซราโอล่าแน่นอนไปมาเป็นโรตอม
ไม่ เดี๋ยว มันอาจจะเป็นโลตอมก็ได้เซลล่าเขาก็จะมีอยู่2แบบนะเป็น VMAX กับ V-Star
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันมาพร้อมกันหรือเปล่า
น่าจะมาแยกนะ
น่าจะมาแยก
อืม
แต่เขาบอกว่ามี V-Star อย่างน้อย1ใบแน่นอนแสดงว่าถ้าออก VMAX ก็ต้องมี V-Star ด้วยนี่
ก็ แยกกันไง
อ๋อแยกกันนะ
อืม
โอ้ยังมีแยกอีกเหรอโอ้สุดยอดเลย
เออ แล้ววันนี้เมื่อไหร่จะแกะออกสักที
นะหนูผมแก่รอเลยแล้วกัน
นี่ครับหน้าปิกาจูครับพิคาชู จะเป็นตัวอะไรเฮ้ย
สี
คุ้มเลย
อะไรอะยังไม่เห็นเลยใจเย็นเฮ้ย
อ๋อ นี่ไงเซราโอล่า วีสตาร์นี่ไง
มีสตาร์
แล้วก็
แล้วมีอะไรอีกวะไหนขอดูของข้างในหน่อยอยาก
มีคือ ครึ่งหน้าเป็นพวกนี้ ครึ่งนี่มีอันเดอร์บอล
เฮ้ยมีอันต้าบอลด้วยโห
มีเครื่องข่าวพายุเฮอริเคน พลังงานสไตร์ฮัตซัมแม็กเกียว โรเบิล สับเปลี่ยน จูนเป็นใจครับสั่งบอส หรือว่าบอลเฮ้ย
เฮ้ยมีเลเวลบอลด้วย
แต่ไม่มีคลิกบอลนะ
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มีเนี่ยไม่มี
และคำสั่งบอสมีวะ
มีดิ
มีเหรอ
มี
ไหนอ๋อ
นี่ไง
โอเคเลยโอ้ถือว่าให้ของคุ้มเหมือนกันนั้น
โอเคก็กล่องแรกได้เซราล่าก็ถือว่า
ก็ถือว่าโอเคเลยเพราะว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะ
เราจะแยกไว้อย่างเงี้ยกันว่าได้แล้วหนึ่งตัว
อ่ะแยกๆไปอย่างเงี้ยอันนี้คือหน้ากล่อง
หน้ากับตัว
หน้ากับตัวที่อยู่ข้างใน แล้วมาพูดถึง การแข่งกันก่อนไหมที่
ได้เลย
ต้องแข่งยังไงนะ
เปิด starter deck หนึ่งกล่องแล้วก็สู้เลย
สู้เลยเหรอ
ใช่
แบบไม่ต้องจัดเพิ่มไม่ต้องซื้อซองมาจัดเพิ่มก็คือเปิด starter แข่งได้เลย อืม ผู้
แล้วก็ผู้ชนะจะได้รางวัลเป็นเกงก้าหรืออินเทเลียนไป
คือเลือกได้
easy ไหม
โหคือแบบทุกคนอยากได้อะไรก็สามารถเลือกได้ถ้าชนะเนาะ
อันนี้เดียวซีชัวร์
น่าจะใช่แหละเพราะพลังจิตน่าจะมีตัวเดียว เปิดมาเป็นบาคุฟุน
เฮ้ย ไม่มี
<laughs> ผมไม่มีเลย
เฮ้ยแต่มันมีตัวพวกไอ้นี่ด้วยว่ะ
เฮ้ยเดลซี่
นี่ไง เฮ้ยวีสตาร์อีกแล้ว
โหไม่เห็น VMAX เลย VMAX มันจะมีจริงๆเหรอ
หมีจะไม่มีได้ไง นี่ดูมีอะไรบ้างกล่องนี้ เฮ้ยมีตัวทิ้งจั่วด้วยเตอร์ไนท์
เฮ้ยมีของจากชุดที่แล้วด้วยเหรอ
มี
อ๋อ
นี่กิตันโมก
คิตตันหมอกคิตตันหมอก
ไฮเปอร์บอล ครึ่งหลังเป็นพืชครึ่งหน้ามันครบ500แบบจริงเหรอวะ
มันดูคล้ายๆกันนะ
เออ
ไม่เป็นไรก็เอ้ย
เฮ้ยมีเข็มขัดกับเซเลน่าด้วยโอ้โห
อ๋อทุก deck ของสองใบข้างหลังอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ใครจะไปรู้เพราะกล่องนี้ไม่มีเลเวลบอลใช่ไหม
อ๋อเออจริงด้วยจริงด้วย
เออ เห็นไหมสองใบหลังน่าจะมีอะไรที่แตกต่างกัน
อืม
อ่ะแยกเลยอ่ะมาดูของผมเอ้ยของผมเป็นไฟฟ้าเหมือนกันเป็นซอนซี
เฮ้ยชัวร์
วีเฮ้ย
โลตอม
ไม่คิดว่าจะเป็นเซราล่าวีแม็กหรอ
โลตอมโลตอม เออ
เอ้ยวีแม็ก
อุ้ย อุ้ย
โอ้บอกแล้ว
โคตรเฟี้ยว
โอ้สุดยอด นี่เลยแยกไปก่อน นี่ถ้าเป็นชอนชีได้เลยเซราล่าวีแม็ก
ว้าว
วางงี้วางงี้นี่
อาคัตเตอร์ให้
อยู่นี่ มานี่มาดูของข้างในดีกว่าได้อะไรน่าจะได้ต่างจากตัวเซราล่าก่อนนะ นี่
เฮ้ยมีโมโคโค
ได้โมโคโค่ด้วย
เฮ้ยไอ้นี่ตัวอะไรคุณ
เฮ้ย อะไร
เซลล่า
เซราล่า
อ๋อคนละตัว
อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ป่ะไม่เคยออกมาก่อน
หน้าตัวใหม่นะ
เออ ตี70แต่ติดแค่2พลังงานถือว่าสุดยอดเอ้ยเอเลคิ ก็ให้ Hyper Ball เหมือนเดิม
อืม
1กล่องมี2ธาตุ
ก็ครึ่งหน้าครึ่งหลังเหมือนเดิม
แล้วก็ มีนี่ก็เหมือนเดิม
อืม
มาดู2ใบข้างหลังดีกว่าเฮ้ยอันนี้ของใหม่วะ
เฮ้ยนี่มันตัวที่อะไรติดแล้วไม่โดน support ทุกอย่างป่ะ
เออที่บอกว่าโปเกมอน V-Star หรือ VMAX ติดตัวนี้จะไม่โดนผลของ support
เฮ้ยโห
เอ้ยอันนี้ถือว่าของใหม่ของใหม่แยกไว้
เฟี้ยวเฟี้ยว
เออ
เฮ้ยแล้วอันนี้อะไรรีเฟีย
น่าจะรีเฟียนะผมว่า
อืม
ดูเลยดูเลย
เก๋เก๋ต่อเก๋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 
ลุ้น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  โอ้ยยังไม่ซ้ำเลยนะเนี่ยเปิดแถวนึงอ่ะ
ดวงดีเหมือนกันเนี่ยพวกเรา
เออสงสัย
มีคนไปซื้อหวย
เออ เหมือนใช้ดวงเหมือนทุกคนอะไรนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> คิดไม่ออก ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านนี่ใช่ชุดนี้ป่ะ
เหมือน อันนี้เปลี่ยนผ่านแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเหล็ก
ตัวอะไรวะ
อยากได้ซาเชียนอ่ะขอให้เป็นซาเชียนแล้วกัน
อ๋อเออตอนนี้จะพาเซนต้าใช่ไหม
ฮะซาเชียนซาเชียน
อืม
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยยังไม่เห็นเลย
หูรอดแล้วอ๋อโทษ นี่ไงรีเฟียมันก็ต้องรีเฟียแล้ววะ
เฮ้ยรีเฟียโอ้
ครึ่งหลังเป็นพืชเหมือนเดิม
จริงเหรอเอ้ยโอ้โหนี่คุ้มเลยเนี่ย
ก็เนี่ย ครึ่งหน้าพืชครึ่งหลังพืช
ครึ่งหน้าครึ่งหลังเป็นพืชสีเดียวกันถือว่าคุ้มเลยนะ เล่นง่ายเล่นง่าย
สลูด เฮ้ยมีความสดใสด้วย
เฮ้ย ครึ่งหน้าของเด็กอื่นๆมันมีพวก support อะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
มีดิ
มีเหรอ
มีแต่ว่าเป็นแล้วแต่ชุดถ้าเป็นฟ้าเป็นเทือกเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
อย่างนี้นี่เอง
จุนศาสตราจารย์บอส
ก็ถือว่ามีความหลัง ข้างหลังน่าจะเป็น
จิบาร่าอ
กับเลเวลบอลูโอ้ ก็
โอ้นี่มันตัวที่เราชอบนี่นะดูสิมาคู่กันเลย
นะ ซารุบัตเด็กกันนะ
เออ
<laughs> ที่เปิดซองไหนก็เจอ
เออ
มาดูเหล็กดีกว่า
เออ
นี่ เป็นเฮ้ย เซอาเชียน
อู้นี่เป็นตัวที่คุณอยากเล่นนี่นะ
เออใช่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 ครึ่งหลังเป็นน้ำด้วยน่าจะมีเมทัลซอสเซอร์นะกล่องนี้
รู้ได้ไง
เป็นเหล็กเนาะก็น่า
ถ้าไม่มี ไม่น่ามีนะ
อ้าวได้มาเป็นเซกิแทน
เออมีเซกีแทน
อ๋อ
เพราะมันจะตกไทยแล้วไม่น่ามีหรอก
เฮ้ยให้ตัวนี้มาด้วย
เฮ้ย
ให้น้ำมาด้วย โอ้
ว้าว แล้วรุ่นสองไปหลังใช่ไหม
เออลุ้นสองใบหลังเป็นไรเฮ้ยส่งต่อพลังงานโอ้ยยิ่งหายาก
เฮ้ยส่งต่อพลังงานมัน รหัสอะไรวะ F เอ้ยไม่ตกท้ายเหรอ
เอฟ ไม่ตกมั้ง
เออไม่ตกว่ะ
ไม่รู้อะ
สบายมีไปเสิร์ฟพลังงานใช้ต่อ ยาวๆ จุ๊บอ้าวซ้ำไม่เปิดข้าม
อ้าวซ้ำแล้วซ้ำแล้ว เริ่มซ้ำแล้วอ่ะ
<laughs> เพิ่งซ้ำ
เออเริ่มซ้ำแล้วเริ่มซ้ำ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ้าวซ้ำแล้วไม่เปิด
อ่ะข้ามข้ามข้าม
เอ้ยได้เซลล่ามา <laughs> สองคู่แล้วแถวหนึ่ง แต่วีนี่ได้ครบแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
จุ๊บ
เอ้ย
เอ๊ะ
ซามาเซนต้าชัวร์ผมว่า
อ่า
ไม่มีคัตเตอร์อันเดียว เตรียมมาน้อย
นั่นดิ
มัน เป็นตัวอะไร
ฮะ
ยังไม่ได้โรตอมเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้หรอกนี่ไง
ซามาเซนต้า
เฮ้ยโอ้โหหน้าตาแบบ
เอ้ยตัวนี้เขามีความสามารถด้วยนี่เป็นตัวใหม่เหรอ
อะไรอ่ะ การเตรียมพร้อมของราชาเหรอก็ทิ้งหมดโจห้าเหมือนเดิม
อ๋อเอ้ยแต่เปลี่ยน art นี่ใช่ไหม
เออเป็นอาร์ต
เหมือนใน starter ระเบิดพลังเลย
อืม
อุ้ยน้ำ
งาม
กาเซีย
ว้าว
แน่นอน
ว้าวสเอ๊ะ
เอ้ย
ทำอ๋อ
อ้าวได้ ด้วยได้ด้วย ของข้างหลังเลยเอ้ยได้อีโต้ อีเตอร์อีเตอร์
อีเตอร์เอ้ยไคลิกี้เหรอ
เฮ้ยทำไมมันโดนหลอก <laughs> โดนหลอก โดนหลอกเฉย
ไคลิกี้ชัวร์
เย้เอ้ยแต่ก็ดีนะได้อีเตอร์ด้วย
เออได้อีเตอร์
เออ สองใบหลังเป็นเลเวลวอยกับคิมานะเหมือนเดิม
อืม
ถ้าคาริกี้ก็จะได้ อีเตอร์กล้าหาญนี่
อีเตอร์มาด้วย
แยกไว้เลย
อืม
เห็นตอนนั้นหากันเต็ม
ตอนนี้ก็หากันเต็มเหมือนกัน
มันจะมีธาตุมืดด้วยดิถ้าธาตุมืดน่าจะได้ Dark Patch ป่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้อะเห็นมีอีเตอร์มาก็น่าจะมี Dark Patch
อ๋อ
เออคิดไว้ก่อนเอ้ย
เอ๊ะ
เดออกซี่
เดี๋ยวซี
VMAX เปล่า
แกนมาเลยครับพี่
เอ้ยเปิดอีกแคลอะ
เปิดจอยครบอะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออจะได้รู้ว่าเปิดกี่แถวถึงจะได้ครบ
อ๋ออันนี้หนึ่งแถวเกือบครบแล้วนะ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกกี่แบบอีก
อีกสี่แบบ
เออใกล้ครบแล้วแต่หลังๆก็น่าจะเริ่มซ้ำแล้วแหละ
อืม อ่าพลังเจ็ดอันนี้
VMAX ชัวร์
นี่ไง DLC VMAX โอ้ยังเบิ่ม
โอ้ อะไรเบิ่ม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อ
ครึ่งหลังเป็นไฟเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย อันนี้ก็
แล้วในกล่องนี้มีธาตุไฟป่ะ
น่าจะมีดอน
ดอนเหรอ
เออ
เฮ้ยจริงดิ
ดอน VMAX
เฮ้ย VMAX เหรอ
โยกโยก
ครึ่งหลังเป็น
เฮ้ยเครื่องคุมใบอะ
ชุบ เหมือนว่ากล่องที่ได้ VMAX เขาจะได้นี่เนาะไอเสื้อคลุมเนี่ย
จริงเหรอ
เออก็เมื่อกี้ก็มีนี่ใช่ป่ะ
อ๋อ แต่ไคลิกี้ไม่ได้เพื่อคุมเลย
ได้เออนั่นน่ะดิ ซ้ำป่ะ
ดูหน้าไปดิตาม
ซ้ำ เก็บไป มันต้องไม่มีซ้ำบ้างแหละเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
ชัวร์โลตอม
โลตอมโลตอมมาแน่ๆ เพราะไม่มีแบบอื่นแล้ว
เออ ตัวนี้ก็ เจอแล้วสามตัวเลยเหรอ
โอ้ เซลล่านี่คือหาง่ายเลย มาแล้วโลตอมไม่ต้องลุ้นเลยเพราะมันใช่แน่ๆ
เอ้ยนี่มัน art ใหม่ปะเนี่ย
นี่ น่าจะ art ใหม่
อ๋อหรือว่าตัวใหม่วะ
art ไม่รู้อะ
อืมมีอะไรให้บ้างเอ้ย
มีเยลลี่ฉุกเฉิน
อันนี้ให้ item สงสัยเยอะจังอะ
โอ้ยเออให้สงสัย
ตัวมาแรกให้สงสัยใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวมันเล่นกับ item สวมใส่ก็เลยให้มาเยอะหน่อย
แล้วข้างหลังเป็นอะไรของใบสุดท้าย
item สวมใส่เหมือนเดิม
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยให้เข็มขัดมาสองอัน
โคตรคุ้ม
โอ้คุ้มโอ้
คุ้มคุ้มเลยโอ้โห
โหได้เซเลน่าด้วยอ่ะว้าว
เชื่อไหม
เชื่อสิ
พลังจิตมั่นคง
อะไรกันครับเนี่ย
ตามไป
โอ้โหกล่องนี้คือ
ได้มาตัวหนึ่ง
<laughs> ได้มาตัวหนึ่ง ก็ถือว่าโอเค
อืม
โอเคไหม
โอเคละมั้ง
ขาดอีกกี่แบบขาดกาเซีย
กาเซีย มืดไฟ ละมั้ง
อ่ะเอากล่องนี้แล้วกัน มันต้องได้แหละ
โอ้ ชัวร์ อุ๊ย อีโดนเพย์แมท จุ๊บ ไป
ซ้ำซ้ำซ้ำ
เดี๋ยวซีวีเนี่ย
นี่แหละ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่แหละคือกาเซียแน่นอนไม่โดนหลอก
กาเซีย
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
นี่เราเปิดยังไม่เจอไม่เจอไฟใช่ไหม
ใช่ แต่มืดกับไฟเป็นตัวเก่านี่ใช่ไหม
อืม
แต่ ก็เปิดให้เจอแล้วกันเพราะอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นตัวอะไร
อืม
นี่ไงกาเซียมาแวว
ว้าวอุ้ยลืมปิดมือถือ
ได้ไข่ด้วยได้ไข่ด้วย
เฮ้ยได้ใครด้วยเหรอ
เออได้ไข่ด้วยคุ้มคุ้ม
สบาย
เอาไป
กินไปเยอะงงงงงก้าวลงแล้ว
นี่เลย สองใบหลังเป็น ให้เข็มขัดกับเซเลน่าโอ้ถือว่าได้ง่ายนะ
อืม เฮ้ย
เฮ้ยมืดมาแล้วมืดมาแล้ว
นี่มันหน้าเหมือนเดิมแล้วเหรอ อ๋อตะกี้ทำไม ไอตอนรหัสเก่ามันต้องหน้าเป็นตัวอะไรอ๋อไฟเออร์เอ้ยไม่ใช่ ปักเป้าปักเป้า
ปักเป้าอะไรอ่ะ
เอาแล้วแพทเก่าไหม
อ๋อ Dark Patch เก่า
ตัวปักเป้า
ที่มันเป็น Darklight ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยลงกินไปกับเรา2,000ดิ
ผมอยากรู้ว่ามืดมันจะเป็นตัวอะไร
ให้เดาน่าจะเป็น
คุณ2,000เยอะกว่า
พิซุยซัมติง
ฮิซุยเหรอ
แม่งโล่ของโล่พันมีอยู่ประมาณ4ใบที่เหลือโล่2,000ล้วนๆเลยเนี่ย
นี่ไง
อะไร นี่คือ
เฮ้ยรอดแล้วโอ้โห
อะไรยังไม่เห็นเลย
อ้าวโทษ นี่ไง ไลเคนคิ
โอ้ ไดเคนคิ
อืม
ประกาศให้ฟังทุกเทิร์นว่ากดสามทิกเกอร์
สองใบข้างหน้าไอ item ข้างหน้าคือใบอะไร
นักแพทดิ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ย
นี่นักเพชร นี่นักเพชรนักเพชรนักไร
เอ้ยรักอะไรตัวใหม่วะ
มาทำไมตัวหนึ่งวะ
4 บวก 2,000
เรียกเพื่อนไงเรียกเพื่อนเอ้ยมี
นี่นักเพชร
Dark Patch มาอีกแล้วโอ้
เออ
สุดยอด
สุดยอดเลย
เฮ้ยเจอไฟ
เข้า
เอา
จบไปดิ
จบแล้วดิเอา
บอส
อะไรเหรอ
กัดไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวได้บอส
อ๋อ นึกว่าเรียก เวลาเจอมีงานแข่งอะไรใช้บอสหันตลอดเลย
มีแข่งด้วยเหรอ
บอสบอส
ไม่
ไม่ ไฟเป็น
ดิสโดน
ดิสโดนวีสตาร์
เย้เฮ้ยข้างหลังมาต่อสู้อะ
ให้เป็น
แม็กมา
แอ่งน้ำตกแมกมาสองใบหลังเป็นส่งต่อพลังงาน
จบคลิปวันเนาะ
อันนี้กี่แบบแล้วอ่ะ
12แล้ว
12เอา
ครบแล้วมั้ง
ครบแล้วเหรอ
เออ
พอได้ข่าวว่ามี12แบบนะ
ใช่
อ่ะ
สภาพแบบที่13
โห28,000
อาเซวุต วีสตาร์
ก็น่าจะหมดแล้วป่ะหมดละ
หมดแล้ว
โอเคก็ มีประมาณนี้เลยครับผมที่อยู่ในกล่อง starter เปลี่ยนผ่าน
อืม
ก็จะมีให้ลุ้นประมาณนี้
กว่าถึงเทิร์นหน้าของ
ซึ่งหนึ่งแถวก็ได้เกือบครบแล้ว
12แบบ ใช่
ก็ แต่ละใบก็เอฟเฟกต์เก่งๆทั้งนั้น
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
ก็เร็วๆนี้ก็จะมีอีเวนต์มานะครับผมถ้าเป็นของ Nut Card ก็จะจัดในวันที่ 12 ที่จะถึงนี้ หรือก็คือวันเสาร์
Yes Yes
ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคน ถ้าทุกคนอยากหาการ์ดไปไหนก็สามารถ มาที่ Nut Card ได้เลยหรือไม่ก็ Shopee Nut Card จำหน่ายการ์ดเกมหรือไม่ก็ Line Official Account นะครับผม
ครับ
ถ้าใครอยากได้คอนเทนต์อะไรก็ คอมเมนต์มาได้แล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเฟซช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับแล้วกด Subscribe ด้วย
กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา เย้
เย่ ก็ประมาณนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน
เปิดได้เร็วเลย3แถว
ลืม <coughs> สวัสดีครับพบกับพวกเรา Nut Card Channel วันนี้เราจะมา Unbox Starter Deck เปลี่ยนผ่านกันนะครับ
ทานเปลี่ยนทาน
สวัสดีครับพับกบเอ้ยพบกับ วันนี้เราจะมาเปิด Starter Deck ผ่านเพียนเอ้ยเปลี่ยนผ่าน
เอ้ยเปลี่ยนทาน
ถูกแล้ว
เปลี่ยนทานนะ
อ๋อผิด เอายังไง
อันนี้คือถ่ายอยู่ใช่ไหม?